สวัสดีครับ สวัสดีครับธงชัย ชาแนล ครับมื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศสวยๆ ฝนกำลังตกรินครับผมนะครับหมอกหนาอย่างงามเลยครับ อยู่บนแนวทิวเขานะครับจังไดฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยครับมื้อนี้สิเอามาเบิ่งเอามาให้ชมนิดๆหน่อยๆครับ ผมความสวยงามของธรรมชาติครับ นะครับหมอกสวยๆนะครับไทย